นะคะเจอเจอทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะเจอเจอกันก็แวะมาทักทายกันได้เลยนะคะระหว่างที่รอเพื่อนๆนะคะวัน เอ่อแม่พัชรินช่วยช่วยงานเสร็จหรือยังคะ หรือว่างานเพิ่งเริ่มเริ่มยานะคะจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีค่ะน้องยาจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดีค่ะคุณยาจากพี่เบญจมาศค่ะจุงกราพี่ลินนะคะจากพี่ต้นเข้ามาแล้วทำไมไม่คอมเมนต์อ่ะหรือว่าโซไม่เห็นคอมเมนต์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะเข้ามาทักทายจับไม้จับมือฝากทางกลับบ้านไว้นิดนึงนะคะอ่ะถ้าขึ้นรถถ้าขึ้นรับชมเฉยๆเนี่ยเราจะตามกลับไม่ถูกเนาะเรา อ่ะเราเพื่อนๆไปด้วยนะคะ สวัสดีพี่วงศกรด้วยนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ รับคุณเกษรเจริญศิลป์ด้วยนะคะเข้ามาทักทายจับไม้จับมือเพื่อนๆในห้องได้เลยค่ะสวัสดีหมู่หมู่จากแม่ละเอียดค่ะสวัสดียายลินจากพี่จันยาค่ะสวัสดีค่ะพี่วิไลวันจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีค่ะครูใจใจละออนะคะละออแปลว่าคนสวย ใช่ไหมเพื่อนยาอ่าไม่ใส่แว่นสวัสดีพี่นุ้ยปิยพรนะคะจากคุณแม่เพนรัตน์ค่ะสวัสดีคุณนวพรนะคะจากแม่พัชรินค่ะ อ่า อุไรวันนะคะสวัสดีคุณอุไรวันสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นุ้ยปิยพรค่ะค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ อร่อยไหมอร่อยค่ะอร่อยมาแย่งของน้ากินค่ะ เนียงเนียงแปลว่าน้องอ๋อลาออแปลว่าสวยเหรอคะ ลบออกไม่รู้ตอนนี้มีสลิงลูกหาบขึ้นเปล่าจานน่าจะเจริญแล้วนะเนาะใช่แม่สิบกว่าปีแล้วน่าจะเป็นน่าจะน่าจะน่าจะ อ๋อได้พะแนงนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอียดนะคะจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะน้องลินจากแม่ไพวันนะคะ สวัสดีครับน้องอัมภัยนะคะจากพี่ต้นพี่นุ้ยไม่ได้เปิดพัดลมนะคะสวัสดีครับพี่เวทีน อ่าสวัสดีครับพี่เวทีนจาก อ่าพี่ต้นพี่ต้นพี่เวทินสี่สามไม่ตกเลยค่ะครึ้มครึ้มขมุกขมัวเฉยๆค่ะพี่เบนไม่ตกสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีค่ะพี่กบจากเพื่อนยานะคะสวัสดีค่ะน้องตุ๊กจากพี่ ได้ยินเสียงอะไรเหรอคะ ไม่มีนะมีแต่เสียงโน้ตบุ๊กอะค่ะเขาอีดแบบนี้เบาๆค่ะสวัสดีพี่ สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะสวัสดีคุณนวพรคำกมลด้วยนะคะสวัสดีอีกรอบนะคะทักทายจากมาจากคุณปิยพรนะคะจากพี่เบญจมาศค่ะจุงกราเนียงราออบัวนะคะอ่ะ ป้าตุ๊กตาสวัสดีนะคะสวัสดีป้าตุ๊กตาด้วยค่ะ นะคะจะได้รู้สึกสดใสนะคะหน้ามองนะคะ อ่าวันนี้เรียกอะไรล่ะวันนี้เลิกงานมาเนาะจากครูใจนะคะสวัสดีค่ะคุณพัชรินจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศจากพี่โชติดานะคะสวัสดีคุณนุ้ยครับอ่าพี่นุ้ยนั่นแหละไม้มันก็แห้งเราก็สามารถเราก็สามารถแบบว่าจุดจุดไม้ก็ได้จุดเต้แก๊สกระป๋องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะแม่พัชรินค่ะ รีบถ่ายคลิปเพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกหรือว่าอากาศมืดเนี่ยเราจะ เราจะเราจะ ถ่ายคลิปได้น้อยเราต้องหาคุณเบญจมาศสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีพี่รัฐจากน้องอัมภัยค่ะสวัสดีพี่กบคนสวยจากครูใจนะคะสวัสดีค่ะน้องรัฐจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนจากสวัสดีน้องรัฐจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะคุณจันยาจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีพี่ลิงคนน่ารักจากพี่กบค่ะคุณยายคุณยายพัชรินสวัสดีจากพ่อใหญ่เธอได้ไหมคะไม่ ไม่ได้ได้ไม่น่าได้นะคะพี่เวทินค่ะ ตุ๊กแตงสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีค่ะน้องเวทินจากพี่กบนะคะพ่อใหญ่สีถ้าจะเรียกว่าตัวเองสวยต้องใช้คำพูดว่าอะไรภาษาเขมรห้องน้ำอะไรเขาก็ดีขึ้นนะคะ แต่เราก็ยังอยากได้ feel ที่แบบเดินขึ้นเหมือนภูกระดึงอะเนาะโคตรสนุกเหนื่อยใช่ใช่พี่ต้นบอก ส้มขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนโอ้น่าจะเป็นคนที่เปลี่ยนโปรไฟล์หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทักทายกันนะคะเดี๋ยวตามไปที่บ้านเนาะน้องตุ๊กนะคะ อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนหมูหมูจากพี่กบ พี่นุ้ยดูสิดูของส้มดิส้มอ่อนกว่าพี่นุ้ยปีเดียวเองนะเนี่ยดูสิ ดีขึ้นค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสักสักระยะหนึ่งนะคะจะมีสัญญาณจะมีสัญญาณของค่ายสีเขียวอยู่นะคะแต่ของค่ายอื่นไม่มีนะคะมีสัญญาณของค่ายสีค่าย ถ้าสำเนียงแบบพี่กัญญารัตน์อ่ะจะส้มว่านะจะพูดคืออ่ะ อ้าวอร่อยไหมคะลูกน้องเวทินจากแม่ละเอียดนะคะสวัสดีค่ะน้องเวจากอ่าแม่ไพวันค่ะ อ่ายินดีต้อนรับคุณเพียวปัญญารัตน์วิวสวัสดีคุณครูใจใจขออภัยด้วยนะคะไม่ทราบว่าคุณครูขึ้น นะคะไม่ทราบเห็นป้าไม่ขึ้นก็เลยถ่ายคลิปเพลินไปเลยค่ะนะคะสวัสดีค่ะพี่เอียดนะคะจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะน้องลินจากแม่ไพวันนะคะ สวัสดีครับน้องอัมภัยนะคะจากพี่ต้นจากครูใจนะคะสวัสดีค่ะคุณพัชรินจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศจากพี่โชติดานะคะสวัสดีคุณนุ้ยครับอ่าพี่นุ้ย คือเมื่อเช้าที่ส้มถามแม่พัชรินเรื่องภูสอยดาวส้มเคยค่ะอันนี้กำลังเล่าถึงภูทับเบิกอยู่นะคะมาแล้วมาแล้วคนพาคนพาขึ้นภูทับเบิกมาแล้ว คนภูตุ๊กแตงสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีค่ะน้องเวทินจากพี่กบนะคะพ่อใหญ่สีถ้าจะเรียกว่าตัวเองสวยต้องใช้คำพูดว่าอะไรภาษาเขมรนุ้ยคือปิยพรนะคะจากพี่ต้นวงศกรค่ะสวัสดีค่ะพี่ลินคนสวยจากครูใจนะคะพี่ไปเตรียมบ้านก่อนนะคะโอเคค่ะพี่นุ้ยสวัสดีค่ะน้องมาริวันบัว เมื่อกี้ก่อนที่เพื่อนๆจะมาเราเมาส์มอยเรื่องภูสอยดาวกับแม่พัชรินอยู่ค่ะสวัสดีค่ะลูกต้นจากแม่ละเอียดค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยร้าน <laughs> ประสบการณ์เส้นประสบการณ์นะคะ <laughs> ชี้ชัดเจนมากเลยนะคะเส้นประสบสวัสดีทุกท่านค่ะ อบแห้งอะค่ะที่เป็นอบแห้งเวลาที่เรารู้สึกว่าเราขาดน้ำเราเราหิวน้ำมากๆเพราะว่าเราจะกินน้ำบ่อยๆเราก็รู้สึกปวดฉี่อะไรอย่างนี้ ได้ยินเสียงอะไรเหรอคะ ไม่มีนะมีแต่เสียงโน้ตบุ๊กอะค่ะเขาอีดแบบนี้เบาๆค่ะสวัสดีพี่แม่วันดำนามาด้วย <laughs> สวัสดีค่ะพี่วันนะคะจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีครับผมพี่โชติดานะคะจากพี่ต้นจ้า อาไทยใหม่นะคะสวัสดีน้องต้นค่ะจากพี่จันยานะคะสองคนเลยนะ แป้นพิมพ์เป็นเหตุนะคะเปลี่ยนตลอดนะคะเพื่อนยาตาหยวกค่ะสวัสดีค่ะพี่วันวิไลวันนะคะจากน้องอัมภัยค่ะน้องน่ารักจังเลยพี่ส้มหลานค่ะหลานสาวผู้ช่วยในการถ่ายคลิปนะคะนะคะสวัสดีคุณไพวันนะคะจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีค่ะคุณตุ๊กจากน้องอัมภัยค่ะสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ศรีจากแม่พัชรินค่ะ คุณสวัสดีจาก จากพ่อวิจิตรค่ะสวัสดีค่ะคุณเวทินจากพี่เบญจมาศนะคะจุงกรันยังระอรัตน์นะคะจาก พี่โชติดาสองครั้งครั้งหนึ่งคือไปนอนเต็นท์อยู่ข้างล่างเฉยๆนะคะอีกครั้งหนึ่งคืออขึ้นไปข้างบนเลยเนาะ สวัสดีแม่พัชรินนะคะจากคุณแม่เพนรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องบัวจากแม่ไพวันนะคะสวัสดีป้าไพวันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยร้านวิวสวัสดีพี่กบนะคะยินดีต้อนรับจ้าสวัสดีค่ะน้องยาจากแม่พัชรินค่ะน้องยาสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะรัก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 กอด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 รัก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 นะคะน้องตุ๊กจากพี่เบญจมาศค่ะพัชรินค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ้ยจากแม่ไพวันอ๋อใช่ใช่มีพี่นุ้ยด้วยนะคะ จุงกะเอื้อยละออลินนะคะจาก จากคลิปหนึ่งแล้วก็มาเปิดเฟซเอ้า ครูขึ้นเหรออะไรอย่างเงี้ยขออภัยด้วยนะคะครูใจ จุงกระเนียงระออนะคะวันยุงกัดเอื้อยละออไพวันนะคะยุงกัด ยุงกัดเอื้อยละออไพวัน <laughs> สวัสดีครับครูใจสวัสดีครับคุณครูใจใจจากชื่นใจดีค่ะถ้าอากาศร้อนๆนะกินโอ้โหฟินเลยนะคะส้มชอบส้มไปภูสอยดาวตั้งแต่ประมาณที่คบกับพี่ต้นแรกๆช่วงนั้นเลย กินแตงโมไปด้วย <laughs> ทักทายคุณนวพรได้นะคะ มีคุณแม่เพนรัตน์นะคะ มีพี่นุ้ยปิยพร มีคุณแม่พัชรินนะคะ ต้องย้อมตลอดเวลาเลยเหรอคะ อ๋อไม่ย้อมค่ะ ชื่นใจดีค่ะ ถ้าอากาศร้อนๆนะ กินโอ้โหฟินเลยนะคะ ส้มชอบ ส้มไปภูสอยดาวตั้งแต่ประมาณที่คบกับพี่ต้นแรกๆ ช่วงนั้นเลย เอ่อแม่พัชรินช่วยช่วยงานเสร็จหรือยังคะ หรือว่างานเพิ่งเริ่ม อ่าถ้าเป็นเสียงพัดลมก็คือเสียงโน้ตบุ๊กค่ะ คือคือโน้ตบุ๊กเขาจะเสียงเอียดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ส้ม สวัสดีน้องปุ๊ด้วยจ้า สวัสดีน้องปุ๊อัมภัยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่เอียดจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีมัดรวมจ้าจากน้องอัมภัย